มาแล้วมาแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋า พี่ตู่ไม่เคยมาวันพุธนะ วันนี้ก็ธรรมดาต้องเลี้ยงหลานทุกพุธ ลูกสาวโทรมาหลาน ไม่สบาย พี่ตู่ก็ ทำกับข้าวรอวันนี้แต่ต้องมาใส่กล่อง เขาไม่มาวันนี้เพราะว่า ก็ไม่ได้ป่วยมากหรอกแต่ว่าน้ำมูกไหลอะไรไหล ตู่ก็เหมือนกัน <coughs> คันคอ อากาศมันเปลี่ยนแล้วเพื่อนๆ เลยก็ ถ่ายคลิปให้ดูนิดหน่อย ทำพะแนงทำพะแนงรอลูกสาวเขาชอบพะแนงเนื้อไง ใส่กะทิสองกล่อง เนื้อกิโลนึง เลยก็ต้องเอามา ใส่กล่องไว้ แต่ไว้ใส่ ไว้เข้ามานู่นแหละถึงจะได้ มากินใส่กล่องแบบนี้ไว้นะ กล่องใหญ่กับกล่องเล็ก พะแนงก็เสร็จแล้ว นี่ ร้อนๆเลย พะแนงเนื้อพะแนงเนื้อ ต้องลองหน่อย มันร้อน มา ทุกวันพุธพี่ตู่จะต้องทำอาหารไว้ให้ลูกสาว แต่เขาก็ชอบพะแนงเนื้อแล้วก็แกง <coughs> โอ้ยไอแล้วเนี่ยไม่ค่อยจะดีอากาศ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เขาชอบแบบอาหารแบบนี้แหละ ไทยแท้ แนงเนื้อแล้วก็ แกง แกงไก่แกงผงกะหรี่ไก่แกงเขียวหวานอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยร้อน พี่ตู่ก็ชอบแต่ของอีสานอีสาน ส่วนมากก็ไม่ไม่ค่อยทานหรอกแบบเนี้ย ก็ไว้ให้ลูก ลูกเขย ก็ชอบเนี่ย พะแนงเนื้อ ใส่ใบไอ้มะกรูดเนี่ยที่เห็นเห็นนะ เนื้อนิ่มนิ่ม โอ้ยร้อน ร้อนร้อนร้อน แกงตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะเนี่ย พอดีลูกเขา โทรมาก็บอกว่า คงจะไปไม่ได้หรอก แล้วรถติดด้วย บอกว่ากว่าจะได้มาก็เป็นชั่วโมงกว่า ชั่วโมงครึ่งรถติด มาค่ะเดี๋ยวเขาก็ต้องรีบกลับ มาเพื่อนๆมาเลยมาทานด้วยกัน พะแนงเนื้อ พอดีเลยสองกล่อง นี่ เสียงดังหน่อยนะ น้ำนี่มันจะเยอะไป ไปใส่กล่องนี้โอ้พี่ตู่ก็ฉลาดจังนะ กะทิมันมันเนี่ย นี่เพื่อนๆจ๋า ข้าวสวยร้อนๆโอ้ย เด็กก็สู้อาหารไทยเราเนาะ อร่อย ข้าวสวยข้าวเจ้าร้อนๆนี่ มา พะแนงเนื้อจ้ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้ะ วันนี้ เนาะ พะแนงเนื้อจ้ะ อร่อยอร่อย ช่วยดูคลิปพี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้า บ๊ายบาย